โอเค ก็สวัสดีครับผมนายหัวขาวนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมารีวิวมือถือที่ผมใช้มาเป็น ไม่ได้สปอนเซอร์นะ ไม่ได้จ้างไม่ได้อะไรนะ แต่ว่าผมใช้จริงนะครับ ในเครื่องนี้ก็คือ POCO X3 Pro นะครับผมเป็น มือถือที่สเปค ถือว่าใช้ได้นะสเปคSnapdragon 860 ถึงแม้ว่ามันจะเป็น 855 plus นะผมก็คือ 855 ที่ถูกอัปเกรดให้มันแรงนะครับ ก็เลยเป็น 860 อย่างที่เขาบอกอะไรประมาณนี้นะ สีที่ผมซื้อมาเป็นสี Phantom Black นะ ก็คือเป็นเครื่องดำ นะครับผม แล้วก็กล่องจะเป็นประมาณนี้เอาทางข้างด้านข้างแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นคำว่า POCO X3 Pro แล้วข้างล่างจะเป็นสีเหลืองนะ อันนี้ก็จะเป็น ใต้ฝานะ อะไรประมาณนั้น ในสเปคที่ผมซื้อมาจะเป็นแรม 8 นะครับผม แล้วก็ROM 256 ก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผม ในราคาที่ซื้อมาจาก Shopee จากร้าน Official เลยนะครับผมเป็นในราคาที่ 8,999 บาทนะครับ บวกกับค่าส่งก็เป็น 9,021 บาทนะ อันนี้เป็น ที่ผมจ่ายไปทั้งหมดนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะเลยนะครับผมว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมแค่ทำเป็น motion ให้ดูเฉยๆนะครับผม ถึงแม้ว่า จะแกะออกไปแล้วก็ตามนะครับผม นะ เห็นปะ ในส่วนของที่จะได้นะครับ ข้างในก็จะมีอันนี้ก็เป็นหัวชาร์จ นะครับผม แล้วก็สายชาร์จเป็น Type C นะครับผม fast charge นะ ยาวใช้ได้อยู่ ผมว่า ก็ถือว่าดีนะครับผม ต่อไปจะเป็นสติกเกอร์นะครับผมก็แบบเอาไว้แปะที่เครื่องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นของแถม ต่อไปนะครับผมจะเป็น Welcome Card นะครับผม อันนี้เป็นข้างหลังแล้วนี่ก็เป็นข้างหน้า หรือไอ้เมื่อกี้เป็นข้างหน้าวะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ชิ้นต่อไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นuser guide เป็น เขาเรียกว่า คู่มือนะครับผม ข้างในก็จะแบบจะเป็นคู่มือใช้งาน blah blah อะไรประมาณนั้น ซึ่งผมอ่านไม่ออกหรอก แต่ว่าผมใช้เป็นอยู่แล้วนะครับ อันนี้ต่อไปก็เป็นwarranty card นะครับ ก็คือถ้าที่แปลมาก็น่าจะเป็นใบรับประกันนะครับผม นะ ข้างในก็ภาษาอังกฤษเยอะแยะไปหมดนะ อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ <laughs> นะ ประมาณนี้นะครับผม จะเป็นเล่มขาวๆนะ ส่วนไอ้กล่องนี้นะครับผมที่อยู่ในกล่องแต่แรกเนี่ย มันจะมีพวกเคสพวกอะไรนี้นะครับ แล้วก็ เป็นเข็มเอาไว้ทิ่มเอาซิมออกมานะครับ ทิ่ม ใช้ใส่ซิมอะไรประมาณนั้นนะครับผม ผมพูดถูกวะนะ กล้องไม่โฟกัส นะ ประมาณนี้นะครับผม จะเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับ ส่วนซองนี้นะครับผมก็จะเป็นเคสใสนะครับผมที่ให้มากับตัวเครื่องนะครับผม ซึ่ง ที่ผมถ่ายอยู่นะครับ เป็นกล้องของเครื่อง POCO X3 Pro เนี่ยแหละนะครับผมเลยไม่ได้เห็นเครื่องนะ ผมจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็หมดแล้วนะครับผม ถือว่า ก็ใช้ได้นะ ในส่วนรายละเอียดสเปคของตัวเครื่อง POCO X3 Pro ที่ผมซื้อมานะครับผมก็คือจอภาพ IPS LCD ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus นะครับผม แล้วก็ อัตรา refresh 120 Hz กระจกจะเป็น Gorilla Glass 6 ชิปจะเป็น Snapdragon 860 นะ แต่เอาจริงๆเนี่ยมันจะเป็น 855 plus นะ เป็น 855 plus ที่อัปเกรดมันเลยแรงกว่านะครับผม หน่วยความจำที่ผมซื้อมาจะเป็น RAM 8 ROM 256 นะครับผม ในพูดถึงกล้องหลังนะจะมี 4 ตัวนะครับผม กล้องหลังหลักเนี่ยจะเป็น 48 ล้าน แล้วกล้องต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ใต้คลิปนะ ผมจะไม่บอกละเอียดนะ กล้องหน้าอยู่ที่ 20 ล้านนะครับ เครือข่ายเนี่ยเสียดายนะครับผมที่มันไม่ใช่ 5G นะ แต่มันได้แค่ 4G นะครับผม อันนี้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับผม สีที่ผมซื้อมันจะเป็น Phantom Black นะ สุดท้ายนี้นะครับผมคือแบตเตอรี่นะครับผมจะเป็น 5,160 มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับผม ร้านที่ผมซื้อเนี่ยจะแปะไว้ใต้คลิปนะ ครับผมผมก็จะมารีวิวมือถือนี้ผ่านเกม RoV นะครับผมเป็น main หลักของช่องนี้นะครับผมซึ่งเอาจริงๆก็คงจะทำหลายเกมอ่ะเข้าเรื่องมือถือเครื่องนี้นะครับผมจะบอกได้เลยว่าปรับได้สุดทุกอย่างนะครับผมทั้ง frame rate แล้วก็ภาพ HD Particle แล้วก็ การแสดงผลนะครับผมรวมถึงเงาเมฆต่างๆ แล้วก็เอฟเฟกต์หมอกอะไรประมาณนั้นจะเปิดได้ทุกอย่างเลยนะครับผมถือว่าใช้ได้นะมือถือเครื่องนี้นะครับ ถือว่าสุดยอดมากใน rate ราคาไม่ถึง 10,000 ถือว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะครับสำหรับสายเกมเมอร์แบบเราๆที่ต้องการมือถือในราคาที่ถูกแล้วก็แรงอะไรประมาณนั้นครับผม ส่วนเรื่อง touch เรื่องอะไรเนี่ยก็ ในเกมเนี่ยก็ในการลาก skill ต่างๆ อะไรประมาณนี้ก็จะไม่มีปัญหาไม่ delay นะครับผมถือว่าเล่นตัวที่ใช้ skill play ได้ค่อนข้างสบายนะครับ อย่างเช่นนาครอสฟลอเรนติโนซาต้าหรือว่าฮีโร่ที่ใช้ skill ตลอดเวลาและว่องไวอะไรประมาณนั้นก็ถือว่า ไม่เป็นปัญหาเลยนะครับผมและ FPS ของเกมนี้ที่ผมเล่นมาเนี่ยจากการใช้จริงเนี่ยมันต่ำสุดจะอยู่ประมาณ 59 และมากสุดที่เล่นมาจะอยู่ที่ 63 นะถือว่าเฮ้ยสุดยอดเลยนะ 63 frame rate นะเออลื่นใช้ได้นะก็เล่นไปเล่นมาผมเล่นหนักๆเนี่ย มันไม่ค่อยร้อนมากครับผมว่าอันนี้ที่ผมเล่นเองนะมันไม่ค่อยร้อนมากๆนะครับผมมันไม่ค่อยร้อนมันค่อนข้างที่จะ ใช้ดีนะก็คงจะเป็น Snapdragon 8 แหละเออมันระบายความร้อนได้ดีอะไรประมาณนั้นนะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะสำหรับตัวเครื่องนี้นะครับผมแล้ว มาดูในตัวเกมดีกว่าว่า ถ้าผมเล่นจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ POCO X3 Pro ที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับผมซึ่งถือว่าเล่นนาครอสได้ค่อนข้างพริ้วสุดๆเลยนะครับผมพริ้วจัด นะครับผมโอเคก็สำหรับใครที่อยากได้มือถือในราคาเบาๆและสเปคโหดเทพแนะนำตัวนี้เลยนะครับผม ย้ำอีกทีนะครับว่ามันไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับผมก็ อันนี้เป็นมือถือที่ผมใช้จริงนั่นเองนะครับผมก็อยากจะ ทำคอนเทนต์แล้วก็อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูว่าแบบ มือถือที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมซึ่งผมก็ได้โทรศัพท์เครื่องนี้มาเป็น1 สัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับผมถือว่าเป็นเครื่องใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับผมเพิ่งซื้อมาได้ไม่นานก็ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรในอนาคตเนี่ยจะค่อยมาอัปเดตอีกทีสำหรับมือถือตัวนี้นะเพราะว่าผมค่อนข้างสนใจเจ้าเครื่องนี้มากๆเลยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าผมเนี่ยเล่น rank ได้สบายนะไม่ว่าผมจะเล่น rank ไหนจะ rank ระดับบรอนซ์จนถึงกอเลียเนี่ยมันก็ชิลทุก rank เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ POCO X3 Pro นะครับผมซึ่ง ก็ แนะนำตัวนี้แหละนะ <laughs> ถ้าแบบ มันดีแหละ นะไม่มีอะไรจะพูดเลยแบบพูดไม่ออกพูดไม่ถูกเครื่องมันดีเกินไปอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าไปเป็นเกมอื่นๆเนี่ยอย่างเช่น LOL Wild Rift หรือว่าGenshin Impact Cookie Run Kingdom ที่กำลัง นิยมในช่วงนี้ก็จะลองเอามาทำให้ดูนะครับผมซึ่งผมก็เล่นอีกเกมหนึ่งก็คือ LOL Wild Rift นะคลิปหน้าเนี่ยผมอาจจะรีวิว POCO X3 Pro ผ่านเกม LOL Wild Rift นะครับผมซึ่งวันนี้เอา RoV ไปก่อนนะครับผม ครับผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกด Subscribe ให้ช่องนายหัวขาวกันด้วยนะเป็นกำลังใจในการทำช่องครั้งที่3นะครับผม แนะนำตัวหน่อยก็คือผมทำ YouTube มาประมาณ6ปีแล้วนะครับผม แล้วก็ช่องแรกนะครับ 12,000 Subscribe ขายไปแล้วนะครับผมแล้วช่องที่2ก็เพื่อตามเกือบ 7,000 ก็ขายไปแล้วเหมือนกันนะครับผมแล้วช่องที่3นี้บอกกับคนดูเลยว่าจะไม่ขายอีกนะครับผมจะทำยาวๆนะก็คือ มันเหนื่อยแหละกว่าจะปั้นใหม่ได้นะครับผมก็ นะมาสู้ๆกันไปอีกครั้งหนึ่งนะมาเริ่มต้นใหม่นะถึงแม้ว่าช่วงนี้จะแรกๆอาจจะยังไม่มีคนนะแต่ผมมั่นใจว่าผมต้องพัฒนาแล้วไปได้ไกลแล้วก็คนดูเก่าๆเนี่ยอาจจะยังคิดถึงและตามผมมาแน่นอนนะครับผมนะมันหน้ามันโหนกแล้วก็สำคัญตัวเหลือเกิน <laughs> ครับผมก็ขอจบไว้ที่เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ติดตามชมกดกระดิ่งกดตามช่องกันไว้นะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับช่องในหัวขาวนะครับผม <laughs> ยังไม่ชินชื่อเลยจริงๆชื่อเก่าชื่อไซซีนะ ไปละ goodbye